ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล ณ ที่บริเวณสวนสาธารณะสถานีรถไฟสุรินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในกิจกรรมครั้งนี้ และในเวลา 9:30 น.นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายพงศักดิ์ อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล พร้อมด้วยข้าราชการและพนักงานสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ เข้ารับฟังการอบรมการจัดทำแผนที่สถิติดิจิทัล และปรับปรุงบัญชีเขตแจงนับ ผ่านระบบซูม ณ ห้องประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ จากนั้นเวลา 18 นาฬิกานางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ อาคารโดมการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ สนามกีฬาศรีณรงค์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในกิจกรรมครั้งนี้